สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะปริยาพร ภาสนาวริพงศ์คลังจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งพวกเราพี่น้องชาวเชียงรายนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นร้านค้ารายย่อยนะคะ ซึ่งจะเชิญชวนท่านให้เข้าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะคะ คนละครึ่งอย่างไรนะคะรัฐบาลเนี่ยจะช่วยในการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนผู้ลงทะเบียนนะคะว่า วันหนึ่งเนี่ยนะคะท่านจ่าย300นะคะแล้วรัฐบาลช่วยครึ่งหนึ่งคือ ท่านซื้อ300แต่จ่ายแค่150 บาทนะคะแล้วก็ทางร้านค้าที่เข้าร่วมสมัครโครงการเนี่ยก็จะได้300นะคะในวันรุ่งขึ้นวันทำการถัดไปรุ่งขึ้นแต่ถ้าวันหยุดก็ต้องเว้นนิดหน่อยนะคะจนวันทำการถัดไปในสัปดาห์ถัดไปนะคะร้านค้าที่ อยู่ในระบบแล้วนะคะชิมช็อปใช้เดิมนะคะก็ จะมี message ไปถามท่านว่าท่านจะสมัครเข้าโครงการนี้ไหมนะคะท่านก็ตอบรับทางนั้นไปเลยนะคะแต่ถ้าเป็นร้านค้าใหม่ที่อยากจะเข้าโครงการนี้นะคะท่านที่อยู่ตามพื้นที่อำเภอต่างๆเนี่ยก็จะมีใบสมัครกรอกใบสมัครของ ทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านให้เขารับรองให้นะคะพอรับรองเสร็จแล้วเนี่ยมีแบบฟอร์มให้ท่านกรอกใบสมัครนะคะ เสร็จแล้วท่านถืออันเนี้ยไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยค่ะไปสมัครนะคะท่านที่ยังไม่มีบัญชีของกรุงไทยก็เปิดได้เลยที่นั่นพร้อมกับโหลดแอป ร้านค้าก็จะเป็นโหลดแอปถุงเงินนะคะถุงเงินเพื่อรอรับเงินจากผู้ซื้อนะคะผู้ซื้อซื้อละ300ท่านก็ได้300จะได้วันรุ่งขึ้นนะคะแต่คนที่ซื้อเนี่ย พวกเราที่เป็นลูกค้าที่ซื้อเนี่ยเราจะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งคือ150หลวงออกให้รัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่ง150ค่ะทั้งโครงการเนี่ยท่านสามารถที่จะได้สิทธิ์ 3,000 บาทนะคะตลอดโครงการนะคะโดยเฉลี่ยแล้วคือท่านจ่ายได้วันละ300ซื้อได้300นะคะวงเงินสำหรับ300แต่ว่าจ่ายเงินตัวเองเนี่ยแค่150 บาทครึ่งหนึ่งรัฐบาลช่วยค่ะอันนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของ พื้นฐานรากเลยนะคะที่จะทำให้จังหวัดเราเนี่ยมีเศรษฐกิจขับเคลื่อนได้เร็วที่สุดเลยนะคะร้านค้าจะสมัครเป็นร้านค้าโครงการคนละครึ่งนะคะท่านสามารถที่จะสมัครได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทยนะคะทุกสาขาในจังหวัดเชียงรายนะคะและในขณะเดียวกันนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านประจนปรัชกุลนะคะท่านได้กรุณาเปิดพื้นที่ที่จะเป็น one stop service นะคะที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนะคะท่านได้กรุณามากเลยนั้นสามารถที่จะมาสมัครได้สำหรับวันนี้นะคะ ทางธนาคารกรุงไทย นะคะได้มาตั้ง one stop service ที่ศาลากลางแห่งนี้นะคะด้านหลังดิฉันนี้นะคะเพื่อที่จะเพิ่มจุดบริการจากทุกสาขาของกรุงไทยเนี่ยท่านไปได้แต่ท่านใกล้ที่ไหนท่านไปที่นั่นเลยเชิญชวนร้านค้าที่ยังไม่ได้สมัครหรือยังไม่ได้อยู่ในระบบเรียนเชิญได้เลยค่ะ